โอ้โหวันนี้มากินแกงส้มไหลบัวฮะนะ ไม่เคยกินเลยเดี๋ยวลองดูฮะเนี่ยน่ากินเลยนะดูฮะสีสัน นะ โอ้โหพี่น้องวันนี้น้าเล็กเดินตลาดนัดนะก็ได้ แกงส้มนะเป็นแกงส้มไหลบัว น่ากินมากๆเลย เนี่ยนี่ก็ใส่ไหลบัวนะใส่มี นะไข่ชะอมด้วย น่ากินมากๆเลยมากินข้าวกับน้าเล็กครับอ่ะก็มากินข้าวกับน้าเล็กอะนะเป็นแกงส้มนะเป็นแกงส้มไอ้ไหลบัวนะนี่ฮะเนี่ยไหลบัวเนี่ย ก็ถือว่าหากินได้ยากนะที่นี่นะ อือหือ กรอบๆแล้วก็เหนียวหนึบเลยอร่อยฮะ แล้วก็มีเนี่ย ไข่ชะอมด้วย นะจะกินกับน้าเล็ก อร่อยฮะอร่อยซื้อมาแค่ ห้าสิบห้าบาท
วันสุดท้ายก็ต่อ วันสุดท้าย
รสชาติดีฮะ
ไม่มีอะไรมีแต่ช็อกโกแลตเป็นละห้าบาทนั่นแหละ
ก็เข้มข้นดีนะอร่อยนะ ถือว่า <coughs> คุ้มเลยแล้วก็มีพวกไอ้ก้านผักบุ้งน่าจะเป็นผักบุ้งแก้ว แล้วก็ใส่น่าจะเป็น มีดอกสลิดด้วยนะแล้วก็กะหล่ำดอก ถือว่าได้กินหลากหลายเลยนะ เนี่ยเยี่ยมนะฮะนะ หากินได้ยาก สำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็พามากิน แกงส้มนะ เป็นแกงส้มไหลบัวใส่ไข่ชะอมด้วยนะแล้วก็มีผักถือว่าหลากหลายนะมีฟักมี ผักบุ้งแก้วมี ดอกกระหล่ำแล้วก็มีดอกสลิดด้วยหรือว่าดอกขจร ก็ถือว่าอร่อยสุดยอดเลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ผมสวัสดีครับ